สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม <laughs> มาดูหน้างานของเราครับผม กับบ่อ อันนี้น่าจะเป็นบ่อวงรีเลยแหละครับผม เพราะว่าเขาปักหยักนิดหยักหน่อยมันไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าบ่อตัวนี้มันแคบมากครับ เราจะทำ slope ทำโค้งนี่ทำลำบากครับเอาไปเอามามันจะเป็นรูปวงรีนะครับรูปไข่เลยครับผมบ่อนี้ ปัญหาหน้างานของพวกเราครับไม่ถึงสิบนาทีที่ผมมาครับผมน้ำเต็มเลยฮะ น้ำกระจุยเลยฮะ น้ำกระจุยน้ำกระจายเลยครับ น้ำกระจายเลยครับผม ถือว่าน้ำออกเร็วจริงๆออกเร็วมากๆครับ แต่ถ้าสูบได้เนี่ยถือว่าทำงานได้สบายครับผม จะคล่องอยู่ครับผม ตั้งแต่เช้าครับเพิ่งได้งานแค่นี้ครับผมเพราะว่านี่แหละครับ ปัญหาและอุปสรรคของพวกเรา โคกหนองนาโอเคโคกหนองนาโมเดล <laughs> โคกหนองนาโมเดล พิกัดที่บ้านสวายสอครับ ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ กับงาน ของพี่แปลงของคุณพี่สุจิตราครับท่านชื่อคุณพี่สุจิตราครับ เจ้าของแปลงโคกนาโมเดลของเรา แปลงนี้ครับ แปลงชุ่มไปด้วยน้ำครับผมเนาะ แต่แปลงนี้ถ้าขุดเสร็จเนี่ยฮะโอ้โหครับไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยงามครับ น้ำใสแจ๋วแน่นอนครับผม เพราะว่าความลึกตัวนี้อยู่ที่หกเมตรครับ ผมว่าน้ำไม่มี ขออนุญาตครับ น้ำสวยแน่นอนครับผม แล้วก็ เรื่องน้ำสวยไม่พอ ผมว่าไม่แห้งครับปีทั้งปีน้ำไม่แห้งแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ของท่านนี่ อยู่ในที่ชุ่มน้ำครับอยู่ในที่ลุ่มครับผม แล้วก็ได้เรื่องความลึกครับบ่อโคกหนองนาโมเดล ตัวนี้เป็นแค่หนึ่งตะพักครับความลึกเข้าไปที่เมตรห้าสิบแล้วก็ดึงไปสองเมตร แล้วก็ลงไปอีกที่ สี่เมตรห้าสิบครับ ชั้นล่างจะแคบมากครับผมเพราะว่า มันเอียงสี่สิบห้าองศาครับ เพราะว่าที่ว่ามันเอียงสี่สิบห้าองศาเพราะว่า พักไปแรกก็สองเมตรแล้วครับพักที่สองก็โอ้โหครับแทบจะไม่เหลือครับข้างล่างครับเหลือแค่ ความกว้างแค่ประมาณเมตรกว่าๆครับเพราะความกว้างครับแต่มันได้แค่ความยาวครับตรงนี้ ความลึกและความยาวครับผม อันนี้ตามที่เรามองในมุม ของความเป็นจริงครับเนาะ ที่เราขุดขุดมาก็ กว้างกว่านี้เยอะครับผมบ่อ อันนี้บ่อยาวจริงครับแต่ไม่กว้างแต่ที่เราขุดมาจริงมันกว้างกว่านี้เยอะครับ นี่ฮะ ต้องเจอฝีมืออาจารย์ปอนครับ อาจารย์ปอนสายหัวแล้วครับเมื่อกี้ เพิ่งเคยเจอครับบ่อแบบนี้ แต่พวกเรา ก็ไม่เกินความสามารถของทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาแน่นอนครับ กับการทำโคกหนองนา พวกเราก็บ่นไปงั้นฮะพูดถึงเราไม่ใช่บ่นเนาะเราก็แค่บอกว่า ในรูปแบบของมาเป็นแบบนี้เราก็พูดตามเนื้อผ้า ก็ถือว่าบ่นแล้วเนาะกันอ่ะแต่ว่าเราก็ทำสุดความสามารถแน่นอนเราไม่ทิ้งงานแน่นอนครับสำหรับทีมงานของพวกเรา มายังไงจัดอย่างนั้นครับไม่มีปัญหาครับ ปักยังไงจัดอย่างนั้นครับ เรายินดีในการทำงานอยู่แล้วครับยินดีเรื่องของการทำ เรื่องพวกนี้แหละครับ พวกเราทำเพื่อให้ เจ้าของแปลง พึงพอใจด้วยครับเนาะ ขุดง่ายอยู่ครับเรื่องการขุดง่ายเพราะว่ามันเป็นดินอย่างนี้ฮะดินมันชุ่มน้ำครับ ดึงไม่มีต้องหนืดเหมือนดินดานครับผมอย่างมือแปลงเมื่อกี้อยู่ที่สูงเนินคืออ่าต้องใช้แรงเยอะในการดึงครับผมว่าดึงปื๊ดต้องใช้แรงกดครับผมปั๊มทำงานหนัก แต่ว่าดินอย่างนี้ครับ สบายสบายครับดึงปื๊ดมาครับประหยัดน้ำมันครับผมแล้วก็ประหยัดแรงปั๊มแน่นอนครับผมเนาะการทำงานมันก็จะต่างกัน แต่เรื่องของความสะดวกสบายในการยืนดินแต่งคันเนี่ยจะยากขึ้นนะครับ นั่นคืออีกแบบหนึ่งครับ รูปแบบเนื้องานก็จะไปอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนี่ฮะ เราก็เล่าไปตามที่เรารู้เนาะ ถูกมั่งผิดมั่งก็ขออภัยนะมันเป็นการทำ YouTube ในของช่องของพวกเราที่ว่าเราทำแบบสไตล์พวกเรา แล้วก็เรารู้เท่าที่เราเราพูดเท่าที่เรารู้ครับเนาะบางครั้งก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านที่รู้ที่รับชม YouTube ของพวกเรานะครับติชมแนะนำเราได้ครับเรายินดีครับเพราะว่าเราทำมาเพื่อบางครั้งเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงให้กับผู้ที่ชม YouTube ของพวกเราแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ต้องการความรู้โคกหนองนาสำหรับที่เราที่เจอ ประสบพบเจอและได้ประสบการณ์มาจากการโคกหนองนาหลากหลายพื้นที่ครับ บางครั้งก็อาจจะน้อยกว่า หจกอื่นแต่ว่าเราก็บอกว่าเราเจอตรงไหนมาบ้างนะครับคุยเท่าที่เราเห็นคุยที่เราเจอครับเนาะ พวกเราก็ ยินดี น้อมรับคำติชมจากท่านผู้ชมครับผมเนาะ ไม่มีปัญหากับเรื่องนี้นะเราทำ YouTube ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้สนุกสนานให้ความบันเทิงแล้วก็ท่านชื่นใดที่ชื่นชอบรถ ขุดโคกหนองนาหรือรถขุด แบ็คโฮครับเข้ามาชมได้ครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราก็จะนำเสนอทุกๆวันครับที่เรามีโอกาสได้ถ่ายครับผมเนาะ ไม่ได้พูดมาหลายวันครับ ประมาณเป็นอาทิตย์กว่าครับวันนี้ได้ออกมาทำ YouTube ก็โอ้โห เดี๋ยวก็จะได้กลับนะครับ พูดเยอะจัดครับเจ็บคอแล้วครับผม ชั้นบนไม่มีปัญหาครับวันนี้ผมว่าเรียบร้อยแน่นอนอาจารย์ปอน ชั้นสองก็น่าจะได้ลงเสียด้วยซ้ำครับ ถ้าน้ำมันแห้งครับผมเนาะ ดูลาดลาวไปแล้วผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ กับฝีมือของทีมงานของพวกเรา อาจารย์ปอน สายจกครับ ของเราก็สายจกทุกคนแหละครับเนาะ อาจารย์เจตสายจกอาจารย์ปอนสายจก อาจารย์ไม้สายจดสายลูบครับอาไม้ อาจารย์ไม้จะออกมา ทั้งจกทั้งลูบครับนี่ฮะ นี่ฮะ ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับผม นี่ฮะ น้องๆก็ได้มาทำงานร่วมกันได้ประสบการณ์ในการทำงานโคกหนองนา เยอะแยะมากมายครับเพื่อที่จะได้ เอาไปหากินทางอื่นได้ถ้าเราจะคิดเรายังอายุน้อยครับเนาะโอกาสหน้า ผมว่าถือว่าโชคดีอดทนอดกลั้นครับบางทีเท่าแก่ก็ด่าเก่งด่าบ่อยเนาะก็อดทนนะมากครับลำบากเท่าแก่ก็ด่าเก่งครับ นี่ฮะบ่นเก่งครับผมเนาะ ต้องต้องอดทนครับทำงานแบบนี้ครับผมเนาะเพราะเราต้องคุยกันทางงานมันจะยากครับในการทำงานถ้าไม่คุยนี่ถือว่าลำบากเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวให้มาดูตาน้ำอีกรอบครับ นี่ฮะ ไหลฮะ ท่อประปาสี่นิ้วครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยนะครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทีมงานรถขุด ทั่วทีทั่วแดนทำไปทั่วครับมีตรงไหนเราก็ทำครับผมเนาะ แต่ช่วงนี้ยังพิกัดงานหลวงอยู่ครับผมเนาะงานหลวงเยอะเหลือเกินครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ท่าน ผู้มีอุปการะคุณให้เราครับเนาะทีมงานปชอำเภอกระสังแล้วก็ปชทุกท่านที่เราได้ทำร่วมงานมาด้วยครับเนาะ ให้เราได้เรียนรู้ศึกษาเรื่องงานโคกหนองนาแล้วก็ประสบพบเจอ หลากหลายปัญหาครับที่ผ่านมาพวกเรายินดีครับผมเนาะ คนเราถ้าไม่มีปัญหาก็จะไม่เก่งครับผมต้องมีปัญหาครับ ถึงจะได้แก้ไขเรื่องเก่งได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ